หลังจากซื้อ LED GPN e แล้วเปิดกล่องนำใบประกันด้าน,นหลังเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ให้เจ้าของร้านที่ซื้อหลังจากนั้นสแกน QR code แจ้งรายละเอียดส่งข้อมูลลงระบบ GPN e ทางหน้าร้านจะรวบรวมส่งมาที่บริษัทและทำการจับฉลากหาผู้โชคดีผู้โชคดีสามารถรับรางวัลได้ที่ร้านติดตั้งได้เลยสวัสดีค่ะร้านเจริญ จะเป็นตัวแทนของบริษัทจีพีเอ็นอิมพอร์ตไอโฟนให้ลูกค้านะคะคือลูกค้าเป็นผู้โชคดีที่จับรางวัลได้ในเดือนพฤศจิกายนนะคะอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะค,ะ,คะเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงนะคะวันนี้มี่เป็นลูกค้าของร้านทจีน,นไชน์มาน,นานหรือยังคะเป็นลูกค้าบรเนัทนไชนมาประมาณสิบปีแล้วครับโอเงขอบปีแล้วคะแล้ว ท้งเข้ามาจะเปลี่ยนออกไปพอดีรานก็ได้แนะนําว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ดีให้ลองเปลี่ยนใช้ดูก็เลยเพื่อใจทางร้านด้วยก็เลยลองเปลี่ยนใช้ดูดีด้าีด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 งดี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 ดวดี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 ้ีดดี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 ดอดีดีดดไปดีนะดะดีดีดะดีดดีดะดีนีดีะีดดีคีดีดใด้ดีดีดดีค ดียับดครับยงไงดนหน้าเดี๋ยวก็ติดตามกันใหม่นะคะว่าใครจะเป็นผู้โทางร้าเจริญัมีกาผู้ชคียากอย่าลได้ครับไมได้ขอบคุ